สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เรื่องราวในคลิปเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้อีกแล้ว นอกจากศึกแดงเดือดที่กำลังจะได้เกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ โดยที่เรื่องราวในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการพิจิตผลการแข่งขัน ฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง นักเตะที่อาจจะได้ลงสนามในเกมนี้ โดยที่ผมคิดว่าอะไรประมาณเนี่ยครับทุกคนน่าจะได้ฟังจากช่องอื่นมาหมดแล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะ มันก็จะซ้ำไปซ้ำมาแหละครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันหมดแหละครับ อย่างเช่นลิเวอร์พูลในช่วงหลังฟอร์มไม่ดีแพ้มา สาม นัดติด โฟเรียนเวสยังไม่เปรี้ยงปร้าง อีซักก็ยังดูไม่ดี ส่วนแมนยูโมเมนตัมดีกว่า เพิ่งจะชนะมาด้วย แถมช่วงหลังเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้น แต่ว่าอาจจะยังแค่เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวที่ซ้ำกับช่องอื่น ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะขอพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคู่นี้กันหน่อยครับ หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยครับ พวกเขามีความขัดแย้งกันมาตั้งแต่ สองร้อย ปีก่อนแล้ว โดยที่เรื่องราวระหว่างสองทีมเนี่ยครับ มันไม่เคยเป็นแค่เรื่องของกีฬา แต่มันคือความต่างของชนชั้น วัฒนธรรม และตัวตนของผู้คนในเมืองทั้งสองเมือง ที่ได้ร่วมกันสร้างประเทศอังกฤษให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่าพวกเขาดันกลายมาเป็นคู่แข่งที่ไม่เคยให้อภัยกันมานานนับร้อยปี และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรียกกันว่าเป็นศึกของความขัดแย้งที่จะไม่มีวันจบ และก่อนที่จะไปรับฟังกันนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับผม ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ประเทศอังกฤษได้เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Industrial Revolution นี่คือช่วงเวลาที่เครื่องจักรไอน้ำของเจมส์วัตต์ได้เปลี่ยนโลกไปทั้งใบ จากประเทศเกษตรกรรม ได้กลายมาเป็นประเทศแห่งอุตสาหกรรมและก็โรงงาน และสองเมืองที่เติบโตเร็วที่สุดในเวลานั้นก็คือเมืองลิเวอร์พูลกับเมืองแมนเชสเตอร์ โดยที่สองเมืองเนี่ยครับอยู่ห่างกันไม่ถึง หกสิบ กิโลเมตร แต่ว่าเส้นทางชีวิตของพวกเขากลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แมนเชสเตอร์เป็นเมืองโรงงาน เป็นหัวใจของอุตสาหกรรมสิ่งทอของโลก และในศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยครับ เมืองแมนเชสเตอร์ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งคอตตอนโนโปลิส เพราะว่าเมืองเนี่ยครับเป็นศูนย์กลางการผลิตฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก โรงงานนับร้อยแห่งทำงานไม่หยุดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พนักงานก็แบ่งออกเป็นสองกะ กลางวันแล้วก็กลางคืน สลับกันเข้างาน แรงงานหลายหมื่นคน ทั้งชาย หญิง เด็ก ต่างตบเท้ามาที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อหางานทำ ส่วนเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเล และมันก็คือประตูหลักของจักรวรรดิอังกฤษท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลคือจุดเชื่อมต่อระหว่างอุตสาหกรรมกับโลกภายนอก สินค้าทั้งหมดจากเมืองแมนเชสเตอร์ที่จะต้องส่งออกนะครับ มันจะต้องถูกส่งผ่านเมืองลิเวอร์พูลเพียงแค่อย่างเดียว มันเลยทำให้ในเวลานั้นเนี่ยครับเมืองลิเวอร์พูลถือว่าเป็นเมืองที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ท่าเรือก็เต็มไปด้วยเรือขนส่งสินค้าและก็เรืออพยพ มันคือเมืองที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศอังกฤษกับทวีปอเมริกา แอฟริกา และก็รวมถึงเอเชีย แต่เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่าส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งของเมืองลิเวอร์พูลในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าทาสในแอตแลนติกโดยที่ในสมัยนั้นเนี่ยผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลจะเรียกธุรกิจนี้ว่าการค้าสามเหลี่ยม ซึ่งก็หมายความว่าเรือจำนวนมากที่ออกจากเมืองลิเวอร์พูลจะมีการบรรทุกสินค้าจากประเทศอังกฤษไปขายในแอฟริกา และพอออกจากแอฟริกาแล้ว ก็จะมีการบรรทุกทาสที่เป็นชาวแอฟริกาเนี่ยครับไปที่อเมริกาต่อ และเส้นทางสุดท้ายก่อนจะออกจากอเมริกากลับมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยครับก็จะมีการขนพวกฝ้ายน้ำตาล และก็ยาสูบกลับมาขึ้นท่าที่เมืองลิเวอร์พูลแต่ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าเมืองลิเวอร์พูลร่ำรวยจากการค้าทาสนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการค้าในสมัยนั้นที่มันยังมีการค้าทาสค้ามนุษย์กันอยู่และที่สำคัญมันดันถูกกฎหมายด้วยนะสิซึ่งก็ต้องรอมาจนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เลยครับที่การค้ามนุษย์มันถึงจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ในขณะที่เมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นเมืองแห่งโรงงานแห่งเครื่องจักรเมืองลิเวอร์พูลก็กลายเป็นพ่อค้าแห่งทะเลและสองเมืองนี้มันจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันฝ้ายจากอเมริกาที่ถูกขนมาลงที่เมืองลิเวอร์พูลก็ถูกส่งต่อไปที่โรงงานในเมืองแมนเชสเตอร์และก็ส่งกลับมาที่เมืองลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งเพื่อทำการส่งออกไปทั่วโลกแต่ว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้ครับมันมักจะมีเส้นบางๆคั่นเอาไว้อยู่ระหว่างการพึ่งพาอาศัยกันกับการแข่งขันกันในเมื่อเมืองนึงมันเริ่มจะเติบโตเร็วกว่าความอิจฉาความขัดแย้งและผลประโยชน์มันก็เริ่มเข้ามาแทนที่จนมันได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวแรกระหว่างสองเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมกันผลักดันอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษให้เจริญรุ่งเรืองแต่ต่อมากลับกลายเป็นคู่แข่งกันในทุกด้านตั้งแต่เศรษฐกิจวัฒนธรรมจนไปถึงกีฬาฟุตบอลที่กำลังจะได้เกิดขึ้นในอีกศตวรรษต่อมาปลายศตวรรษที่ สิบเก้า อุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษยังคงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ว่าเส้นทางของทั้งสองเมืองเนี่ยครับมันก็เริ่มจะแตกต่างกันแล้วแมนเชสเตอร์ในตอนนั้นร่ำรวยจากโรงงานสิ่งทอแต่ก็มีปัญหาใหญ่มันก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยที่มันสูงมากๆเพราะว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฝ้ายจากทางอเมริกาหรือว่าผ้าสำเร็จรูปจากทางโรงงานก็ต้องถูกส่งผ่านท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลทั้งหมดซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าเมืองแมนเชสเตอร์จะต้องจ่ายค่าผ่านทางให้เมืองลิเวอร์พูลในทุกๆขั้นตอนฝ่ายพ่อค้าแม่ค้าในเมืองแมนเชสเตอร์ก็รู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมเลยพวกเขาผลิตของเองขายของเองแต่ต้องจ่ายค่าผ่านทางให้กับเมืองลิเวอร์พูลในทุกครั้งที่มีการส่งออกซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นเสือนอนกินไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลยก็สามารถร่ำรวยแล้วก็เติบโตได้ดิบได้ดีมันก็เลยเกิดเป็นแนวคิดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเราก็สร้างท่าเรือเป็นของตัวเองขึ้นมาซะเลยสิและโครงการที่ถูกเรียกว่า Manchester Ship Canal มันก็ได้เกิดขึ้นมาคลองขนาดมหึมาที่กำลังจะเชื่อมต่อแม่น้ำเมอร์ซี่จากเมืองลิเวอร์พูลก็เข้ามาถึงใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์โดยระยะทางประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรใช้เวลาเกือบ เจ็ด ปีในการก่อสร้างและก็เปิดใช้อย่างเป็นทางการในตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และในวันนั้นสำหรับผู้คนในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของชัยชนะทางเศรษฐกิจเพราะว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาท่าเรือจากเมืองลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วเรือสินค้าขนาดใหญ่ก็สามารถแล่นผ่านคลองนี้เข้าสู่ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ได้โดยตรงแมนเชสเตอร์จึงกลายเป็นเมืองท่าไร้ทะเลแห่งแรกของโลกแต่ในทางกลับกันสำหรับผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือการถูกหักหลังอย่างรุนแรงเพราะเมืองที่เคยพึ่งพาเรือสินค้าและค่าผ่านท่าเรืออยู่ดีๆรายได้มหาศาลก็หายไปต่อหน้าต่อตาเรือที่ทำธุรกิจที่กลับมาจากทวีปอเมริกาพวกเขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องแวะมาที่ท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วมันเลยทำให้ธุรกิจท้องถิ่นในเมืองลิเวอร์พูลจำนวนมากต้องปิดตัวลงแรงงานท่าเรือหลายพันคนต้องตกงานภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี และในช่วงนั้นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของลิเวอร์พูลถึงกับเขียนว่าคลองเมืองแมนเชสเตอร์ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความรุ่งเรืองของประเทศอังกฤษ แต่มันสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าเมืองลิเวอร์พูลให้ตายทั้งเมือง ความรู้สึกเกลียดชังมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ คนลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะมองคนเมืองแมนเชสเตอร์ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ในขณะที่คนจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็มองกลับว่าพวกเราแค่ไม่อยากถูกเอาเปรียบอีกต่อไป และนี่มันก็คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองเมืองเนี่ยเริ่มจะหันหลังให้กันอย่างจริงจังแล้ว ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองทั้งสองเมืองก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ แมนเชสเตอร์กลายเป็นศูนย์กลางของชนชั้นแรงงาน แรงงานส่วนใหญ่ที่เป็นคนอังกฤษทางตอนเหนือ ก็อพยพเข้ามาหางานทำที่เมืองนี้ ในขณะที่พ่อค้าคนกลางและเจ้าของโรงงานจำนวนมาก ก็เริ่มมีความร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้เมืองเนี่ยครับได้ถูกแบ่งออกอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นเมืองระหว่างชนชั้นแรงงานกับชนชั้นนายทุน และนี่ก็คือภาพจำของเมืองแมนเชสเตอร์ในยุคนั้น เมืองโรงงานแห่งจักรวรรดิอุตสาหกรรม ส่วนเมืองลิเวอร์พูลกลับมีโครงสร้างสังคมที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง เมืองนี้ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้อพยพ โดยเฉพาะจากประเทศไอร์แลนด์ หลังจากวิกฤตใบไหม้มันฝรั่ง หรือว่า Great Famine ที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เรือหลายลำที่ออกเดินทางมาจากไอร์แลนด์ก็มาจอดกันที่เมืองลิเวอร์พูล บางคนตั้งใจจะเดินทางต่อไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่บางคนก็เลือกที่จะลงหลักปักฐานกันที่เมืองลิเวอร์พูลไปเลย และไม่นานครับ เมืองลิเวอร์พูลก็กลายเป็นเมืองที่มีประชากรเชื้อสายไอริชมากที่สุดในประเทศอังกฤษ สรุปสั้นๆก็คือเมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงเวลานั้น กลายเป็นเมืองที่ผู้คนอพยพเพื่อไปหางานทำ ส่วนเมืองลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองที่ต้อนรับผู้อพยพจากประเทศอื่น ที่ต้องการหนีความยากจนเพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และมันก็ทำให้เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยตกต่ำลงไปมากกว่าเดิมอีก เพราะหลังจากที่แมนเชสเตอร์เขามีคลองเป็นของตัวเองแล้ว งานในเมืองลิเวอร์พูลจากเดิมเนี่ยที่มันหางานทำได้ยากมากๆอยู่แล้ว และพอมีผู้อพยพเข้ามาเพิ่ม มันก็กลายเป็นคนตกงาน ก่อนสุดท้ายมันจะกลายเป็นพวก homeless แล้วก็กลายเป็นอาชญากร และด้วยการที่ลิเวอร์พูลได้ต้อนรับผู้คนชาวไอริชเข้ามาแล้วเนี่ยครับ มันเลยทำให้เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นเมืองที่นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิก ในขณะที่ผู้คนจากเมืองแมนเชสเตอร์ส่วนมากเป็นคริสต์โปรเตสแตนต์ และความแตกต่างทางศาสนาเนี่ยครับ มันก็เริ่มส่งผลต่อการใช้ชีวิตในทุกระดับชั้น ไล่ตั้งแต่โรงเรียน โบสถ์ไปจนถึงชุมชนและการเมืองท้องถิ่น เพียงแต่ว่าความขัดแย้งในเรื่องของศาสนาของทั้งสองทีมเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับสองทีมในเมืองกลาสโกนะ อย่างเซลติกกับเรนเจอร์ส อันนั้นคือแบบโอ้โหที่สุดแล้วอะในส่วนของผู้คนชนชั้นแรงงานเนี่ยครับ ในเมืองลิเวอร์พูลผู้คนจำนวนมากทำงานในอู่ต่อเรือ ทำงานอยู่ในท่าเรือ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ใช้แรงอย่างหนักมากเลยนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆ แถมยังเป็นงานที่ไม่มีความมั่นคงด้วยครับ เพราะว่างานในแต่ละวันเนี่ยมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว คนในเมืองนี้ก็มักจะคุ้นเคยกับชีวิตที่ต้องดิ้นรน ในขณะที่เมืองแมนเชสเตอร์เริ่มจะก้าวเข้าสู่ความเป็นเมืองที่ทันสมัยมากขึ้น เริ่มมีรถราง เริ่มมีถนนลาดยาง และก็เริ่มมีย่านเศรษฐกิจใหม่เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยคนเมืองแมนเชสเตอร์จึงเริ่มที่จะมองว่าพวกเขานั้นเป็นกลุ่มคนที่มีระเบียบวินัย มีการศึกษา ส่วนคนเมืองลิเวอร์พูลถูกเหมารวมว่าเป็นคนหยาบกระด้าง ใช้ชีวิตเล่ร่อน และก็เต็มไปด้วยอาชญากรรม แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ คนเมืองลิเวอร์พูลกลับมองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้จักความยากลำบาก และไม่เคยก้มหัวให้กับใคร มันก็เลยทำให้เมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นเมืองที่เชื่อมั่นในระบบ ระเบียบ และก็ความก้าวหน้า ส่วนเมืองลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองที่เชื่อมั่นในหัวใจ ความศรัทธา และความดื้อรั้น และเมื่อฟุตบอลได้เริ่มเข้ามาในชีวิตของผู้คนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ความต่างเหล่านี้ครับมันก็ได้ถูกถ่ายทอดออกสู่สนามบอลโดยที่ไม่รู้ตัว กีฬาฟุตบอลที่ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของผู้คนชนชั้นแรงงานไปตลอดกาล และอย่างที่เคยได้พูดไปในหลายต่อหลายคลิปแหละครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากคนชนชั้นแรงงาน ซึ่งก็รวมถึงคนที่ทำงานในเหมือง คนงานรถไฟ และก็รวมถึงพนักงานโรงงานทั่วประเทศ และผมจะขอพูดถึงประวัติของทั้งสองสโมสรแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมได้มีทำคลิปแยกเอาไว้แล้วเนาะ โดยเฉพาะกับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยครับที่ผมทำไว้แบบโคตรจะละเอียดเลยอ่ะ ก็ยอมรับครับว่าหนักอยู่เหมือนกันที่ต้องมานั่งแปลหนังสือเป็นสิบสิบเล่ม ซึ่งผมว่ารวมแล้วอ่ะมันก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า สี่พัน ห้าพัน หน้า แต่มันก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะ สามารถกดสมัครสมาชิกระดับเพื่อนแป๋ง แล้วก็ไปติดตามรับฟังกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้สนใจจะรับฟังประวัติแบบยาวขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็ไปฟังประวัติแบบย่อๆกันได้ที่คลิปของ Merseyside Derby นะ ส่วนประวัติของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับผมก็มีทำเอาไว้แล้ว เป็นแค่คลิปเดียวนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีมั้งผมจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจ ยังไงถ้าสนใจนะ ไปติดตามรับฟังย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนประวัติคร่าวๆของทั้งสองทีมเนี่ยครับผมจะขอเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนละกัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับกลุ่มพนักงานของบริษัทรถไฟแลงคาเชียร์แอนด์ยอร์กเชียร์ไลเวย์ได้รวมตัวกันก่อตั้งทีมฟุตบอลเล็กๆขึ้นมาในย่านนิวตันฮีททางตอนเหนือของแมนเชสเตอร์ ซึ่งต่อมาก็ได้กลายมาเป็นนิวตันฮีทแลงคาเชียร์แอนด์ยอร์กเชียร์ไลเวย์ฟุตบอลคลับก่อนจะได้มีการเปลี่ยนชื่อกลายมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเรารู้จักกันในทุกวันนี้ ส่วนเมืองลิเวอร์พูลเองเนี่ยครับก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหมือนกันเลยครับทีมเอเวอร์ตันฟุตบอลคลับได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยเกิดจากกลุ่มคนจากโบสถ์และเอเวอร์ตันก็ได้ใช้สนามแอนฟิลด์เป็นสนามเหย้าอยู่นานมากๆ จนกระทั่งมันได้เกิดความขัดแย้งในเรื่องของค่าเช่ากับเจ้าของสนามที่ชื่อว่าจอห์นโฮลดิงโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยครับเขาเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของสโมสรเอเวอร์ตันด้วย ก็คือเป็นการเอาสนามของตัวเองเนี่ยครับไปให้กับสโมสรของตัวเองเช่าอีกทีหนึ่งซึ่งเขาก็คิดว่าแบบเนี้ยหวานเจี๊ยบแล้วกูจะเรียกเงินค่าเช่าเท่าไหร่ก็ได้ แต่มันกลายเป็นทำให้บอร์ดบริหารคนอื่นในสโมสรเนี่ยครับรู้สึกไม่พอใจ ก่อนที่บอร์ดบริหารจะได้มีการตัดสินใจย้ายออกจากสนามแอนฟิลด์และทิ้งให้จอห์นโฮลดิงอยู่กับสนามแอนฟิลด์ของเขาไปคนเดียว และเมื่อมีสนามแต่ไม่มีทีม เขาจึงได้ตัดสินใจก่อตั้งสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับขึ้นมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โลกกำลังจมอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษคือหนึ่งในสมรภูมิใหญ่ของสงคราม ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ต่างเป็นเป้าหมายของการโจมตีจากกองทัพเยอรมันลิเวอร์พูลนี่โดนถล่มหนักที่สุดในภาคเหนือของอังกฤษเลยครับ เพราะว่าเป็นเมืองท่าใหญ่ มีคลังเสบียงแล้วก็อู่ต่อเรือ ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมืองนี้โดนระเบิดถล่มมากกว่า หนึ่งพัน ลูก บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลายหมื่นหลัง พังราบไปหน้ากอง โรงเรียน โบสถ์ทุกอย่างเสียหายหมด ผู้คนนับหมื่นเสียชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ เมื่อเสียงระเบิดมันเงียบลงไปแล้ว พวกเขากลับมาช่วยกันซ่อมแซมท่าเรือ บ้าน อาคารต่างๆ และก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ในทันที เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ส่วนเมืองแมนเชสเตอร์ก็ไม่รอดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมืองนี้ทั้งเมืองโดนโจมตีด้วยระเบิดนาซีเกือบ ห้าร้อย ลูก ตึกในย่านอุตสาหกรรมและสถานีรถไฟถูกเผาจนเหลือแต่โครงเหล็ก แต่สิ่งที่ผู้คนในเมืองแมนเชสเตอร์ได้ทำหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือการกลับไปทำงานที่โรงงานในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะว่าโรงงานเหล่านั้นนะครับคือหัวใจในการผลิตเครื่องบินและอาวุธของประเทศอังกฤษในช่วงสงครามโลก และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งสองเมืองก็ดูเหมือนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้พร้อมๆกัน แต่เส้นทางอนาคตที่ได้รอคอยอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับมันกลับต่างกันอย่างสุดขั้วเลย เมืองลิเวอร์พูลค่อยๆเสื่อมถอยลง เพราะบทบาทของท่าเรือเริ่มจะลดตัวลงอย่างรวดเร็วแล้ว เนื่องจากระบบขนส่งทางเรือแบบเก่า มันกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีความจำเป็นต้องใช้ท่าเรือแบบใหม่ที่มีความทันสมัยมากกว่า แต่ว่าเมืองลิเวอร์พูลในช่วงยุคหลังสงคราม พวกเขาไม่มีงบมากพอที่จะไปปรับปรุงท่าเรือให้มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วครับเราก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีงบมาตั้งแต่ก่อนสงครามจะเกิดแล้วล่ะครับ และพอสงครามมันได้เกิดขึ้น คราวเนี้ยแหละครับ ทุกอย่างมันหนักไปหมดเลย ผิดกับที่เมืองแมนเชสเตอร์เลยครับ ที่ได้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการฟื้นตัวของประเทศ อุตสาหกรรมสิ่งทอเริ่มจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และมีการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ ระบบคมนาคมแห่งใหม่ และในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมืองแมนเชสเตอร์ได้กลายเป็นตัวแทนของอังกฤษยุคใหม่ แต่นั่นมันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าในเวลานั้นนะครับ ฟุตบอลมันเริ่มจะกลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของผู้คนทั้งสองเมืองไปเรียบร้อยแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่มิวนิก ซึ่งพรากชีวิตนักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง แปด คน เมืองแมนเชสเตอร์ทั้งเมืองแทบจะหยุดนิ่งเลยครับ ผู้คนจากทั่วประเทศได้ส่งดอกไม้มาให้กำลังใจ แต่ว่าหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้มากขึ้นกว่าเดิม ภายใต้การคุมทีมของเซอร์แมตต์บัสบีที่เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่มิวนิกเหมือนกัน จนในที่สุดเซอร์แมตต์บัสบีก็สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นทีมแรกจากประเทศอังกฤษที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ และก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปเป็นยาวเกินไปสำหรับเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลเนี่ยครับสามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้ในช่องของผมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยก็กำลังจะได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเหมือนกัน เมื่อผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์อย่างบิลแชงลี่ได้เข้ามาคุมทีมในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้สร้างลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่จากศูนย์ พัฒนาระบบเยาวชน ยกระดับสโมสรจากดิวิชั่นสองให้ขึ้นมาจนสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ และบิลแชงลี่เขาก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของชีวิตกับความตาย แต่มันสำคัญมากกว่านั้นอีก แต่ว่าไอ้ประโยคเนี่ยครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนักเตะหลายๆคนก็ได้ออกมาแย้งนะครับบอกว่าพวกเขาไม่เคยเห็นด้วยกับประโยคนี้ของบิลแชงลี่เลย อย่างเจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยครับก็ได้ออกมาบอกว่าบิลแชงลี่อาจจะเป็นนักกวีที่พูดอะไรก็ดูดีไปหมด เขาพูดออกมา หนึ่งร้อย ครั้ง มันก็ดูดีไปแล้ว เก้าสิบเก้า ครั้ง แต่หนึ่งครั้งที่มันไม่ถูกต้อง มันก็คือประโยคนี้แหละ เพราะว่าฟุตบอลมันไม่มีทางสำคัญมากไปกว่าเรื่องของชีวิต และหลังเข้าสู่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบ อังกฤษกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ ได้เข้ามาบริหารประเทศ ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่เรียกกันว่า Thatcherism เธอได้มีความพยายามที่จะลดบทบาทของรัฐลง เปิดเสรีทางเศรษฐกิจ และก็ส่งเสริมระบบตลาดเสรีเต็มรูปแบบ ซึ่งก็ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย มันกลับสร้างรอยแผลลึกให้กับภาคเหนือของประเทศ เพราะว่ารัฐบาลแทชเชอร์ได้เลือกทุ่มเงินพัฒนาให้กับลอนดอนและก็ทางภาคใต้ที่เป็นศูนย์กลางทางการเงิน ขณะที่เมืองอุตสาหกรรมเก่าอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ก็ถูกมองว่าเป็นภาระ โรงงานหลายแห่งถูกปิด ท่าเรือถูกลดบทบาทลง และคนตกงานจำนวนมากต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด และจากที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าเมืองลิเวอร์พูลกับเมืองแมนเชสเตอร์มันน่าจะแย่พอๆกัน แต่ว่าไม่ใช่เลยครับ เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยพวกเขาพอจะรับมือได้ เพราะว่าพวกเขานั้นมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อุตสาหกรรมดนตรี แฟชั่น ศิลปะ ก็กำลังจะเกิดเป็นเศรษฐกิจใหม่ขึ้นในเมืองนี้ วงดนตรีอย่าง Joy Division The Smiths และ New Order ล้วนเกิดจากยุคที่เมืองกำลังจะพัง แต่เด็กหนุ่มสาวเลือกที่จะสร้างโลกของตัวเองใหม่ขึ้นมา แมนเชสเตอร์ก็เลยค่อยๆเปลี่ยนจากเมืองโรงงานกลายเป็นเมืองศิลปะและเมืองแห่งดนตรีนั่นเอง แต่ว่าเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของเมืองมันก็พังแบบไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว คนงานตกงานมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเมือง บ้านก็กลายเป็นบ้านร้าง โรงเรียนก็ถูกปิด และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ขึ้นในเขตท็อกซ์เทค เมื่อประชาชนได้ออกมาปะทะกับตำรวจจากความไม่พอใจในเรื่องของการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติและเศรษฐกิจ และรวมถึงการถูกปล่อยทิ้งจากทางรัฐบาล ดังนั้นมันก็เลยเกิดมาเป็นคำถามครับว่าแล้วทำไมเมืองลิเวอร์พูลถึงไม่สามารถสร้างเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาได้เหมือนกับเมืองแมนเชสเตอร์คำตอบอะครับมันก็อยู่ที่โครงสร้างของเมืองและสังคมนั่นแหละ เมืองแมนเชสเตอร์ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเก่าเหมือนกัน แต่พอระบบโรงงานมันเริ่มล่ม เมืองเนี่ยครับมันยังมีทรัพยากรมนุษย์ที่พร้อมจะปรับตัว เพราะว่าที่เมืองนั้นนะครับมันมีมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ มีสื่อ มีวงดนตรี มีศิลปะที่เติบโตมาตั้งแต่ยุค หกสิบ ผู้คนที่มีความสามารถก็หลั่งไหลกันเข้าไปทำงานในเมืองแมนเชสเตอร์ ตั้งแต่ที่พวกเขานั้นขุดคลองเสร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เป็นต้นมา และพอเข้าสู่ยุคของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ มันก็ได้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Manchester Scheme แต่ลิเวอร์พูลพวกเขาไม่มีพื้นฐานแบบนั้นครับ คนส่วนใหญ่ของเมืองคือชนชั้นแรงงานท่าเรือ ไม่ใช่แรงงานในภาคศิลปะหรือว่าเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ โรงเรียนดีๆ ที่จะให้เข้าถึงองค์ความรู้ มันก็ไม่มี เรียกว่าความสำคัญของเมืองที่ทางรัฐบาลเขาได้เลือกที่จะลงทุน มันก็หายไปตั้งแต่ที่คลองเมืองแมนเชสเตอร์ได้สร้างเสร็จ และพอเข้าสู่ช่วงสงคราม มันก็เปลี่ยนมาใช้เป็นท่าเรือแบบใหม่ เมืองลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะขาดรายได้ พอท่าเรือไม่สามารถรองรับเรือขนาดใหม่ได้ เมืองทั้งเมืองก็แทบจะหยุดไปหมดเลย คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ก็เลือกที่จะย้ายออกจากเมืองเพื่อไปหางานทำในเมืองแมนเชสเตอร์หรือว่าที่ลอนดอนแทน เมืองนี้ครับ มันก็เลยเกิดเป็นความว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลพวกเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการสู้ชีวิตอยู่แล้ว พวกเขาจึงไม่เคยโกรธทางรัฐบาลเลย จนมาถึงรัฐบาลของมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยแหละครับ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะ มันมีคำพูดของมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ที่หลุดออกมาว่า เธอได้มีแผนการที่เรียกว่า manage decline ซึ่งเป็นแผนที่จะปล่อยให้เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยล้มตายไปเอง ซึ่งก็หมายถึงมันจะไม่มีการฟื้นฟู ไม่มีการลงทุนใหม่ และปล่อยให้เศรษฐกิจของเมืองมันพังจนคนต้องย้ายออกไป และก็ปล่อยให้เมืองลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองร้างไปเลย แต่ถึงแม้ว่าเธอจะออกมาปฏิเสธในภายหลังนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ความจริงอยู่ดีครับว่าความจริงมันคืออะไร เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม นักการเมืองก็ยังคงเป็นนักการเมืองครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าแผนแต่ละอย่างของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันมีแค่คนจากรัฐบาลเท่านั้นครับที่จะรู้ความจริง ซึ่งพวกเขาก็ต้องพูดเพื่อคะแนนเสียงของพวกเขาเองกันอยู่แล้ว ดังนั้นครับ ผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลก็เลือกที่จะเชื่อในแผน manage decline ก่อนที่คำพูดที่บอกว่าจะปล่อยให้เมืองลิเวอร์พูลนั้นตายไปเองเนี่ย มันได้ฝังอยู่ในใจของผู้คนเมืองลิเวอร์พูลไปหมดแล้ว มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในวันที่มาร์กาเร็ตแทชเชอร์เสียชีวิตลง แฟนบอลลิเวอร์พูลถึงออกมาฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยง ทั้งสีแดงและก็สีน้ำเงิน ดังนั้นครับในยุคของมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยฟุตบอลมันเลยกลายเป็นทางออกเดียวของผู้คนที่จะได้ปลดปล่อย เป็นที่ระบายความโกรธความกดดัน และความไม่เท่าเทียมของคนในสังคม แฟนบอลลิเวอร์พูลในยุคนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวตนของเมือง ก่อนที่ประโยคที่บอกว่าพวกเรานั้นคือคนสเกลไม่ใช่คนอังกฤษ มันก็ได้ถูกพูดออกมาในยุคนี้นี่เอง ในช่วงทศวรรษเนี่ยแหละครับ มันจึงเป็นเหมือนกับรอยแผลที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสองเมืองได้อย่างชัดเจนมากที่สุด เมืองลิเวอร์พูลคือภาพของตัวแทนของกลุ่มชาวแรงงานที่ถูกทอดทิ้ง ส่วนเมืองแมนเชสเตอร์ คือเมืองที่ลุกขึ้นสู้และสามารถปรับตัวได้ แต่ว่าผลงานในสนามฟุตบอลเนี่ยมันดันสลับฝั่งกันลิเวอร์พูลในยุค แปดสิบ กำลังยิ่งใหญ่สุดขีด คว้าแชมป์ยุโรปได้หลายสมัย ส่วนแมนเชสเตอร์ครับ พวกเขาอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูทีม หลังจากที่ล้มเหลวอยู่เป็นเวลาหลายปี และพอเข้าสู่ยุค เก้าสิบ ฟุตบอลอังกฤษก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง รายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด เริ่มมีมากกว่าการขายตั๋วเข้าสนาม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ฟุตบอลอังกฤษได้เปิดศักราชใหม่ ด้วยการก่อตั้งพรีเมียร์ลีกขึ้นมา และในตอนนั้นครับลิเวอร์พูลยังเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ เพราะว่าพวกเขาคือทีมที่ครองลีกอังกฤษในยุค เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ ด้วยการคว้าแชมป์ลีกได้ถึง สิบแปด สมัย และแชมป์ยุโรปอีก สี่ สมัย ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเปิดตัวผู้ชายจากสกอตแลนด์ที่ชื่อว่าอเล็กซ์เฟอร์กูสันให้เข้ามาคุมทีมในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเขาได้มีเป้าหมายใหญ่ นั่นก็คือการเขี่ยลิเวอร์พูลให้ตกลงมาจากจุดสูงสุดให้ได้ และนั่นก็คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของสงครามที่จะกินเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีสงครามในสนามฟุตบอลเนี่ยครับมันได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายยุค แปดสิบ ที่ลิเวอร์พูลยังคงเป็นมหาอำนาจ และพอเข้าสู่ยุค เก้าสิบ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย บวกกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโลที่มันได้ส่งผลต่อทั้งเมืองและก็สโมสรอย่างหนัก จนว่ากันว่าการลาออกของเคนนี่ดัลกลิชมันคือจุดเริ่มต้นของความตกต่ำของสโมสร ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับค่อยๆสร้างรากฐานขึ้นมาใหม่ โดยการปั้นนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาชุดหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Class of เก้าสิบสอง เดวิดเบคแฮม พอลสโคลส์ ไรอันกิกส์ นิกกี้บัต และก็สองพี่น้องเนวิลที่ได้กลายมาเป็นตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ ก่อนที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้เกือบจะทุกปี ส่วนลิเวอร์พูลครับยุคหลังจากเคนนี่ดัลกลิชก็แทบจะไม่ได้แชมป์อะไรเลย ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มนักเตะอย่างสไปบอยส์ที่ได้เติบโตขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับ Class of เก้าสิบสอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันกลายเป็นว่า สไปบอยเนี่ยครับพวกเขากลับมีชีวิตนอกสนามที่ดูจะหรูหรากว่าความสำเร็จในสนามตลอดยุค เก้าสิบ ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเหมือนที่จะกลับมาได้แต่ก็ไม่เคยไปถึงจุดนั้นในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเฟอร์กูสันค่อยๆพังงาดขึ้นเรื่อยๆจนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แห่งยุคก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แมนยูจะสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีและนั่นก็คือวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มจะกลายเป็นอาณาจักรใหม่ของวงการฟุตบอลอังกฤษและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาการแข่งขันของทั้งสองทีมมันจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เกมฟุตบอลแต่มันคือเกมที่ทุกประตูมีความหมายทางด้านศักดิ์ศรีแมนยูที่ต้องการจะเขี่ยลิเวอร์พูลลงมาจากจุดสูงสุดให้ได้ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อรักษาคำว่าทีมอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้นานที่สุดและหลังจากปี สองพันสิบ โลกฟุตบอลก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับการเข้ามาถึงของสื่อโซเชียลมีเดียการถ่ายทอดสดออนไลน์และรวมถึงสปอนเซอร์ระดับโลกมันเลยทำให้สโมสรฟุตบอลไม่ใช่เป็นของเมืองหรือว่าของประเทศหนึ่งอีกต่อไปแล้วแต่มันคือแบรนด์สินค้าที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยต่างสามารถจับต้องได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างเต็มรูปแบบพวกเขามีแฟนบอลอยู่ทั่วโลกเลยครับแถมยังมีสปอนเซอร์มากกว่า สามสิบ ประเทศและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคหลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ได้กลายเป็นแหล่งรวมตัวของนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ต่างทยอยตบเท้าย้ายกันเข้ามาแทบจะทุกปีไม่ว่าจะเป็นอังเคลดิมาเรียบาสเตียนชไวสไตเกอร์ปอลป็อกบาสลาตันอิบราฮิโมวิชและรวมถึงอเล็กซิสซานเชสโดยที่แมนยูเนี่ยพวกเขาสามารถทุ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะได้สูงเป็นสโมสรอันดับต้นๆของโลกเลยแต่พอเปลี่ยนมาดูที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับมันช่างคนละเรื่องกันเลยอะลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นกำลังตกอับอยู่ในยุคของสองปลิงมะกันอย่างทอมพิกและจอร์จยินเลชที่เกือบจะทำให้ทีมต้องล้มละลายแต่ก็ได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับ Fenway Sport Group หรือว่า เอฟ เอส จี ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยครับ เอฟ เอส จี ก็เน้นไปในเรื่องของการซื้อขายนักเตะธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนักเตะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในตอนนั้นนะครับมันก็คงจะเป็นหลุยส์ซัวเรสที่พอจะถูกพูดถึงบ้างตั้งแต่เล่นให้กับอายักซ์แล้วก่อนที่จะค่อยๆปรับสมดุลการเงินของทีมจนมาถึงในยุคของเยอร์เกนคล็อปที่เน้นไปในเรื่องของการซื้อขายนักเตะมาปั้นให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์มากกว่าเป็นการซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีมและนักเตะคนเดียวในยุคของเยอร์เกนคล็อปกับลิเวอร์พูลเนี่ยครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนทั่วโลกสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ก่อนที่จะย้ายเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลคนนั้นก็คือติอาโกอัลคันทารามันก็เลยทำให้ความรู้สึกในช่วงเวลานั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปรียบเสมือนกับเป็นสโมสรแห่งโลกาภิวัตน์ส่วนลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่กำลังจะวิ่งไล่ตามโลกาภิวัตน์แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคหลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็มีความพยายามจะรักษาอัตลักษณ์ของทีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเอาไว้แต่มันกลับต้องเจอกับความจริงของโลกฟุตบอลยุคใหม่ที่เงินเพียงแค่อย่างเดียวมันไม่สามารถการันตีความสำเร็จได้อีกต่อไป ส่วนลิเวอร์พูลกลับสร้างความยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีการซื้อขายอย่างชาญฉลาดที่เรียกว่ามันนี่บอลก่อนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่ต้องรอคอยมานานถึง สามสิบ ปีเต็ม มันคือการกลับมาที่เต็มไปด้วยความหมายทางวัฒนธรรมเพราะว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่แชมป์ลีกแต่มันคือการล้างความอัปยศหลังจากที่ถูกเหยียบย่ำจากทางรัฐบาลสื่อและคนอังกฤษมานานหลายสิบปีและในขณะเดียวกันแฟนบอลแมนยูทั่วโลกก็ยังใช้ความสำเร็จในอดีตเป็นหลักฐานของความยิ่งใหญ่ดังนั้นคำถามที่ถามว่าใครเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่ากันมันก็ยังคงเป็นคำถามที่ยังคงวนเวียนอยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพราะแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อาจจะบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของจำนวนแชมป์ในตอนนี้พวกเขายิ่งใหญ่กว่าแต่แฟนบอลแมนยูก็อาจจะบอกว่ามูลค่าทีมและจำนวนแฟนบอลที่มีอยู่มากมายทั่วโลกมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขายังคงเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกอยู่เหมือนเดิมดังนั้นครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันกันในสนามเท่านั้นแต่มันยังเป็นการแข่งกันว่าใครเป็นตัวแทนของฟุตบอลอังกฤษยุคใหม่ต่างหากและนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ความเป็นอริของทั้งสองทีมมันจึงไม่ได้หมายถึงแค่ชัยชนะหรือว่าความพ่ายแพ้แต่มันคือการปะทะกันของอุดมการณ์ที่แตกต่างกันของอังกฤษมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์แล้ว สุดท้ายครับศึกระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของฟุตบอลแต่มันเป็นเรื่องของสองเมืองที่ได้เติบโตขึ้นมากันคนละรากฐานเมืองหนึ่งเริ่มต้นจากเครื่องจักรอีกเมืองหนึ่งเริ่มต้นจากท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลที่เชื่อมั่นในหัวใจเมืองแมนเชสเตอร์ที่เชื่อมั่นในความทะเยอทะยานแต่ทั้งคู่ก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยเชื่อเหลือเกินว่าความขัดแย้งของทั้งสองทีมนี้มันจะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันจบ